สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมีรถมานำเสนอ อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อมาจากเจ้าอื่นนะฮะพอดี มีปัญหาเรื่องการเงินนิดหนึ่งเขาเลยขับมาขายให้นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะฮะ สีเขาทำมาพอได้นะครับผมไม่ถือกะไม่ถือกะดีนะฮะคันนี้ก็ก็พอดูได้นะครับสีนะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ ย้ำนะครับสีพอดูได้นะฮะไม่ถึงกับดีนะครับสีนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เก็บรายละเอียดไม่ได้เก็บสีให้นะครับพี่น้อง ขายสภาพนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์ดูโอหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ รถคันนี้สิ่งที่สิ่งที่ได้ก็คือนะฮะเครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ดี นะครับแล้วก็บอดี้ body สวยนะครับคันนี้แต่สีไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะเขาทำมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะฮะสีแต่ว่าก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ก็พอดูได้นะฮะสี สำหรับคันนี้ผมไม่ไม่ได้ซื้อกับผมนะฮะเขาซื้อมาจากเจ้าอื่นแล้วขอมาขายให้นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการเงินช่วงโควิดนะฮะนิดหนึ่งเขาก็เลยมาขายให้นะฮะเราก็ซื้อไว้นะครับ ราคาตั้งไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทราคาสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเครื่องยนต์ดูโอนะฮะก็มาดูได้เลยนะครับผมนะ อันนี้สีตามสภาพนะครับนะ สีมันก็ไม่หลุดหรอกนะครับแต่สีมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะฮะ รถเดิมๆหน้าเดิมหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนไม่เฉียดไม่มีคว่ำนะครับคันนี้นะฮะผมยังไม่ได้ล้างขายสภาพนี้เลย ใจร้อนนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับผมประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนพี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูเอา ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเครื่องยนต์ดีนะบอกเลยเครื่องยนต์ดีมาก นะครับผม เครื่องยนต์ดีมาก ช่วงล่างเขาก็ทำมาใหม่นะฮะ นี่นะฮะภายในนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมพี่น้องนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคันนี้นะครับรถปีห้าสี่นะครับเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม นะครับสีพอดูได้นะฮะ ขับมาแต่พอได้ขายนะครับผม เจ้าของรถ เจ้าของสีเจ้าของรถนะฮะ แล้วลูกค้าก็ซื้อมานะครับ ก็ พี่น้องท่านใด มาไม่ซีเรียสเรื่องสีนะฮะเน้นว่าเครื่องดีเกียร์เดียวไว้ก่อนเขาจัดคันนี้ไปเลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเครื่องดีมากนะพร้อมวิ่งทางไกลเลยพี่น้อง จะใช้วิ่งทางไกลท่านจะไปภาคเหนือภาคใต้เอาไปเลยนะฮะคันนี้ไม่มีไม่ผิดหวังนะครับผม บอกเลยไม่ผิดหวังหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเครื่องยนต์ดูโอนะฮะภาษีอะไรไม่ขาดต่อเรียบร้อยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากย้ำเครื่องดีมากรถไม่มีชนเลยนะครับผม ย้ำไม่มีรถไม่มีชนเลยนะครับขับดีนะครับผม นี่นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับนี่กระจกหน้าเดิมเลยนะครับ ไม่มีชนนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม นี่ ยังไม่ได้ล้างลงขายก่อนเลยนะครับจวดเดียว เดี๋ยวดูเครื่องก่อนห้องเครื่องเป็นยังไงเครื่องดีนะฮะคันนี้บอกเลยเครื่องดี นะครับเครื่องดีนะครับสตาร์ทก่อนนะฮะ นี่เครื่องนะฮะเครื่องนะครับ พี่น้องนะฮะ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับคันนี้เป็นเครื่องวางใหม่เลยนะครับ ผมนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องวางใหม่นะพี่น้องนะครับ ผมได้ไปไม่ผิดหวัง เครื่อง หนึ่งจุดแปด เครื่องวางใหม่เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างนะพี่น้องนะ เครื่องดีนะพี่เครื่องเครื่องวางเครื่องวางใหม่เลยนะครับ ผม นี่นะครับ เครื่องพันแปดนะครับ เครื่องพันแปดเครื่องวางใหม่เลยนะครับ นี่เขาเพิ่งเพิ่งวางเครื่องนะฮะเครื่องเพิ่งวางเครื่องมาใหม่นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ผมคันนี้นะครับ <coughs> พี่น้องได้ไปไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับของดีนะฮะสีอาจไม่สวยแต่ได้เครื่องดีนะครับคันนี้นะครับ สีไม่ค่อยสวยแต่ได้เครื่องดีนะครับ ผมเป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับ <coughs> พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะฮะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก รถคันนี้ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีเครื่องใหม่นะครับ ผม นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เช่นเดิมนะครับดูรถที่บ้านเตี้ยเหมือนเดิมนะครับ อ่าพี่น้องท่านใดสนใจราคานะครับ นี้นะฮะราคาเบาๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคามอเตอร์ไซค์ ซื้อไว้ขี่กันฝนกันแดดกันโควิดนะฮะ ทุกวันนี้รถส่วนตัวรถร่วมนะครับ ก็อันตรายไม่สู้ซื้อรถส่วนตัวไว้นั่งขับ รถสภาพนี้พร้อมวิ่งทางไกลนะฮะบอกตำหนิสีไม่ค่อยสวยแค่นั้นเอง นะครับผมขอบคุณพี่น้องท่านใดที่สนใจนะฮะเครื่องดีบอกว่าเป็นเครื่องดีเลยเครื่องวางใหม่เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม เครื่อง พันแปด สอง แซด อาร์ นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ